เพลิน เนี่ยพี่สาวเราอ่ะน้องสาวเราอ่ะ เขามีลูกมีผัวหมดแล้วนะ แล้วพาเพลินไม่อยากมีเหรอคะ อยากมีปะ อยากมีอะไรคะ นะอยากมีไหม <laughs> เมื่อกี้อ่ะแม่โอ๋อ่ะ เห็นปะ มองไปทางนู้นเห็นไหมจะเล่าให้ฟังว่า อยู่ๆเมื่อกี้เข้าเฟซก็เห็นแบบบรรดา พี่น้องที่เขาอยู่ในมาจากแม่เดียวกันอะไรเงี้ยเขาก็แบบ มีสามีเนาะผสม เราก็เลย จับหัวลูกเราถามว่าพาเพลินพาเพลินอะ ไม่อยากมีลูกมีผัวเหมือนพี่น้องหรอ แล้วมันก็เลยมองขึ้นไปบนคลังโต๊ะขนมค่ะ แม่อกก็เลยจะลองถ่ายซ้ำว่าจะได้ไหมเออก็ได้อยู่นะ ชีวิตนี้ไม่ต้องการหรอกลูกผัวต้องการกินอย่างเดียวใช่ปะใช่ไหม ใช่ไหมคะ มองไม่เห็นตาเลยเพราะว่าไม่ได้เปิดม่าน อ่ะแม่เก็บที่นอนละ 7:30 วันนี้แม่ตื่นเร็วเพราะว่าจามค่ะจามหนักมาก อ่ะ โอเคนะไม่เอาเนาะ ลูกผัวไม่เอาเนาะ ใช่ไหม ไม่เอาลูกผัวเนาะเอาอะไรดี เอาอะไรดีคะ <laughs> ไหนอยากได้อะไร ไหนอยากได้อะไรคะอยากได้อะไรคะ อยากได้อะไรเอาไปให้แม่ไปเอามาให้แม่ เอามันในใจดีให้แต่เช้าเลยไป ไปหยิบมาอันไหนที่อยากได้อ่ะอยากได้อ่ะ หยิบได้ไหมอ่ะหยิบแม่ลุกขึ้นก่อนมา <laughs> ลูกผัวไม่สนจ้าสนของกินอย่างเดียวจ้า มา มานี่สิอ้อมไปไหนล่ะ ตีวงสวิงนิดนึงใช่ไหม อ่ะเอามาเอาไปอวดก่อนเว้ย เอามาเร็วๆไม่ได้ เก็บที่นอน อ่ะมาโอเคคอยก่อนคอย อ่ะเอาไป2 ดอกเช้าดิเอ้า หล่นเดี๋ยว อ่ะเอาไป โอเคผมเก็บที่นอนก่อน เอาอะไรลงไปล่ะ ไม่ <laughs> ลงละไปดิ ไปสิ เออแม่แค่ช้าแม่พ่นจมูกแป๊บหนึ่งโอ้ยไปไปอันนี้ถือเองพาเพลินถือไม่ได้ไปไปลง เออไปเลย บอกว่าแม่ถือเองไม่ต้องมาหู ไป อ้าวเปิดให้ลูกสิคะ เปิดประตูให้ลูกหน่อย เอาไปสิให้ป๊าเปิด เออ แม่ไม่ไหวแม่ตื่นเพราะแพ้อากาศจามหนักมาก ชามโน่น ไอรอในครัว เออ แล้วค่อยมาถอดเสื้อเอาชามไปทิ้งไว้ให้แม่ก่อนเออไปไป ไปไป อะไรอ่ะ เดี๋ยวก่อนเอาวิตามินมาใส่ก่อน อ่ะสวัสดีค่ะ อ่ะกิน